สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ก็เป็นอีก มาผมมาพูดเลยพอดีผมขับรถท่ามกลางสายฝนเนาะ และถนนเส้นนี้คือโคตรลื่นเลย ลื่นมากๆนะครับ พูดถึงเรื่องกรณีของ รถซิ่งครับ รถแต่งซิ่งเดี๋ยวดูคันข้างๆผมนะ นี่คันข้างๆผมนะครับ โหลดตามประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วนี่ยางพวกนี้มันเป็นยางทางเรียบนะครับ ซึ่งถ้าเราแบบเราแต่งซิ่งแล้วเราไปแซดเลยอ่ะแบบปาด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  ยิ่งโดยเฉพาะรอบสูงๆครับ เมื่อรถมีกำลังแรงม้ามากขึ้น แรงถีบมันจะสูงขึ้นนะครับ และการขับขี่บนท้องถนนนี่ก็จะมี ค่อนข้างที่จะมากขึ้นด้วย นะครับ สังเกตไหมครับ เวลาขับรถกันเนี่ยทำไมบางคันถึงขับช้าบางคันถึงขับเร็ว ถ้าคันไหนที่มั่นใจดอกยางคุณก็ขับไปเลยครับ ถ้าดอกยางอันไหนมันรีดน้ำดีๆ คุณก็ขับไปเถอะ นะครับ101 120 103ขับไปเลย ถ้ามันขับได้ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าน้ำมันกะสะสมแบบ คือเอาง่ายๆดอกยางบางยี่ห้ออ่ะมันรีดน้ำไม่ค่อยดี นะ ยิ่งคุณไปขับไวนะ โอกาสที่รถมันจะเหินน้ำมันค่อนข้างที่จะสูง นะครับ โดยเฉพาะในคลิปเนี่ย ผมบอกเลยนะ ผมไม่ได้ขอประนามนะ ผมใช้คำว่า มันไม่เหมาะอ่ะ ถ้าคุณจะเป็นแซดเนี่ย คุณใช้วิธีการแบบอย่างนี้ก็ได้นะ ลองไปกับลูกค้า นะ เพราะในข่าวนี้เขาบอกว่า ไม่ได้ไปกับลูกค้า ลูกค้าเขาก็ซ่อมรถเรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่นะ180,000อันนี้คือตามที่ผมเห็นในคลิปนะ180,000นะครับ และอย่างหนึ่งรถเตี้ย เวลาไอ้รถรุ่นนี้จากสูงมาหาเตี้ย ก็โหลดลงมาโหลดต่ำเลยแหละ โหลดต่ำ ลงมาก็เตี้ยกว่ารถคันนี้หน่อยหนึ่งนี่คันข้างหน้าผมนี่นิดนึงเอาตามที่ผมเห็นนะนี่เอาตามประมาณคันเนี้ย เนี่ยก็เตี้ยกว่าหน่อยนึง นะครับ เอาง่ายๆครับถ้าฝนตกอย่างเงี้ยผมก็ขับได้ไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขนาดรถผมเป็นรถสูงนะและยางผมมันยาง all terrain ด้วย ยาง all terrain ซึ่งยาง all terrain นั้นมันจะเหมาะกับทุกสภาพถนนมากกว่ายาง high terrain หรือ HT มันเหมาะกับยางทางเรียบซึ่งอย่าไปคาดหวังอะไรกับยางไอถนนในประเทศไทยเลย นะครับพูดกันตรงๆตรงนี้เลยแหละ นะครับเพราะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ย เมื่อเรามองถนนเนี่ย คือ พูดยังไงดีอะ ถนนประเทศไทยมันไม่ได้รับขนาดรถผมเป็นรถที่แบบว่าใช้ยาง AT มาสองชุดแล้วนะครับชุดแรกก็คือมาจากโรงงานติดรถเดิมๆเลย นะครับแล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นชุดนี้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้ยางโยโกฮาม่านี่โอเคเลยนะครับในเรื่องของการเกาะถนนกับอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลย นะครับและอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องใช้ความเร็วสูงมากในการขับขี่บนท้องถนน นะครับทุกๆเราก็ได้พูดหลายๆประเด็นแหละนะครับ ขอพูดถึงเรื่องคลิปก่อนที่คุณบอกว่าคุณไปทำการเพิ่ม ประสิทธิภาพของรถให้มันแรงขึ้นให้มันมี พละกำลังที่สูงขึ้นแรงม้าที่มันสูงขึ้นสามารถ ขับแล้วสบายไม่เมื่อยนะครับรถมีกำลังมากขึ้นสามารถแซดได้สามารถปื๊ดปื๊ดปื๊ดได้ แต่ ขอโทษนะครับอย่าไปปื๊ดเยอะครับถ้าเกิดฝนตกเนี่ยอย่างมากก็ <coughs> เอาสัก2เกียร์ไม่ต้องเอาสุดขนาดนั้น นะครับโดยเฉพาะเป็นอะไรที่กระช่างที่เป็นไม่ใช่รถตัวเองอะ แล้วตัวเองไปแซด นะครับ ผมยกตัวอย่างเลยอย่างรถลูกพี่ผมเนี่ย ผมเป็นคนขับเองนะเจ้าของรถพาขับผมไม่ได้เอารถอยู่ดีผมจะยืมรถออกไป นะครับ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งผมเคยเกือบพลาด เอาพูดตรงๆเลยพูดแบบประสบการณ์จริงขนาดรถเป็นแบบ รถยกสูงโช้คที่แบบแต่งมาดีมากแล้ว120ขนาดหน้ากว้าง265ด้วยซ้ำ265ความสูง50ล้อยาง20มันยังเอาไม่อยู่เลย นะครับ บอกเลยเกือบครับเกือบชนเขาเอา นะ ไม่ใช่ไม่เกือบนะเกือบมาแล้ว เกือบเอาไม่อยู่ครับ ก็แซดมากล่าวว่าเรา ลองกดมาเต็มที่ว่ามันขึ้นดีกว่าเดิมไหม ก็แค่นั้นเราไม่ได้ลองแบบความเร็วถึงกับขั้นว่า200อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นเราแค่ พอรู้ว่าขนาดนี้พอได้ไหมรถ มีกำลังไหมนะครับ แล้วก็ดีขึ้นไหมตอนนั้นจำได้ว่าล้างไอ้อะไรนะ แวคคัมของ Toyota Fortuner นะครับซึ่งมันมีเครื่องรหัส KD อันนั้นคือลองไปแซดเหมือนกัน แต่แซดตอนถนนแห้งนะขนาดถนนแห้งเกือบเอาไม่อยู่ครับ เกือบเอาไม่อยู่เพราะว่าตอนนั้นไล่เป่ากองเอาอะไรด้วยนะครับล้างแอร์โฟด้วย ก็แซดกันเหยียบผมก็ลองเหยียบดู ว่าจาก0ถึง100เนี่ยมันตื้อไหมมันปรากฏว่ามันไม่ตื้อ นะครับแต่ว่าเราก็ต้องลองให้รู้แล้วก็เอารถเขาไปเก็บ ก็ไม่กล้าแซดเยอะนะครับสงสาร นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมานี่ก็ต้องรับผิดชอบกันอีกเยอะครับ นะมันไม่เหมือนรถตัวเองไงรถตัวเองก็คุณจะไปแซดยังไงก็เรื่องของคุณเจ้าของรถต้องรับผิดชอบเองถูกต้องไหมครับ จะทรงจะแซงจะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรับผิดชอบเองแต่กรณีแบบในข่าวนี่ผมว่า ไม่เหมาะนะกับการที่จะเอารถลูกค้าไปลองถ้าลองจริงต้องลองในบนพื้นฐานของความปลอดภัย นะครับซึ่ง เหมือนกับศูนย์โตโยต้าเอารถผมไปลองอ่ะที่ว่าเหยียบ104แล้วหาสาเหตุของอะไรไม่เจออันนั้นคือรอบที่1แล้วรอบที่2ไปกับผม นะครับไปกับผมก็คือทดลองการเห็นเลยว่า มันเจอหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าช่างบอกไม่เจอ ผมขับยังไงก็ไม่เจอพอผมเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายแค่นั้นแหละหายเว้ย อย่างที่ผมเคยเกริ่นหลายๆคลิปนะครับ นะ อยากฝากนะครับสำหรับคนที่ทำอู่เนาะ เวลาจะ ไปไหนมาไหน หรือจะเอารถลูกค้าไปลองถามลูกค้านิดนึงมันน่าลองหรือเปล่า ถ้าลูกค้าบอกอ่ะไปลองได้ครับพี่ จัดไปเลยค่ะโอเคอันนั้นโอเคได้หรือจัดไปเลยครับ หรือผมนั่งไปด้วยอย่างเงี้ยให้ลูกค้าลองขับเลยก็ได้ตัวเองก็เป็นคน อันนี้เอานะครับโดยที่เราไม่ต้องทดลองรถลูกค้าหรอกให้ลูกค้าเป็นคนขับ ถ้าลูกค้าขับแล้วเขาโอเคเขาสามารถสัมผัสได้ มันก็ไม่มีปัญหาหรือใช้วิธีการแบบเลี้ยงนิ่งๆในรอบที่แบบว่าไม่ต้องสูง ในสถานที่ที่ไม่ต้องอะไรมากนะครับไม่ต้องไปแซะถึงข้างถนน นะครับฝากเตือนนะครับ คนที่จะเอารถลูกค้าไปลอง นะครับ ยัง มีหลายๆเคสเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวนะผมกลัวว่าเขาจะเอารถผมไปชนด้วยซ้ำนะครับ กลัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่กลัว นะครับแต่สุดท้ายมารถผมก็ขับมาอยู่สภาพเดิม เพราะว่า เวลาเปลี่ยนอะไรต่างๆผมก็ต้องขับเองนะครับอย่างที่ผมก็เคยเล่าหลายๆคลิปน่าจะหลายๆคลิปแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้ที่พูดว่าเวลาเอารถไปล้างรถที่ศูนย์น่ะ ไอ้พวก ลูกน้องศูนย์แม่งมันไม่ได้รู้หรอกนะ ไอ้เวลาที่เอารถไปล้างไอ้พวกล้างอัดฉีดอ่ะ ขับรถได้แบบ มันไม่ใช่รถมึงอ่ะ อันนี้คือพูดเลยนะ เอาความรู้สึกของผมมาใช้นะเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเอารถไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายมันของการที่เราจะได้รับรถ เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ ขับรถผมแบบอย่างผมเนี่ยรถผมจะทำอะไรก็ได้ คือผมซื้อมาผมก็ใช้งานของผมผมจะ ออกล้อตัวล้อเอียดมันไม่มีปัญหาแล้วมันคือรถของผมแต่ว่าอันนี้คือลูกน้องครับในศูนย์ผมได้ยินเสียงเอียดเลยแล้วมันเป็นรถผมบอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว คุณจะมาขับลงขับแรงมันไม่ถูก นะครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เรียกมาด่านะถ้าเรียกมาด่านี่คือจบเห่เลยนะจะบอกให้ นะครับยิ่งเป็นคนที่ใจร้อนอยู่ นะ พูดเลยนะครับว่า ใครที่จะเอารถคนอื่นไปขับมา พยายามอย่าแซดให้มันเยอะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าเจ้าของรถไม่อนุญาตผมก็ไม่กล้าที่จะขับรถใครนะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่กล้าขับเพราะว่ากลับไปเกิดเป็นอะไรขึ้นมานี่เรารับผิดชอบรถเขาเต็มๆเลยนะ ประกันเขาไม่สนนะเจ้าของรถเขาไม่สนใจมีประกันอยู่แล้วเขาไม่สนนะ เขาต้องการให้เราชดเชยอ่ะแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปชดเชยเขา นะครับ และมีหลายๆเคสเหมือนกันบางคนเอารถชาวบ้านไปขับแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุก็มีครับไม่ใช่ไม่มี นะเป็นอันนี้คือญาติพี่น้องผมเองนี่แหละ เอารถ ไปขับเอารถจำได้เลยเอารถพ่อไปขับแล้วทีนี้แกบอกว่าจำได้ว่า ไป ขับยังไงไม่รู้อยู่ดีก็ได้เปลี่ยนประตูบานใหม่ไปเลยคันนั้นได้เปลี่ยนบานประตูบานใหม่ ด้านขวานี่แหละได้เปลี่ยนใหม่ สงสารแกนะครับกับพ่อนี่ แต่คนขับก็ได้รับกรรมแล้วครับตอนนี้ได้รับกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ยอมชดใช้ไม่ยอมดูแลผมก็ได้รับกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครทำกรรมไหนไว้กรรมนั้นมันจะตามไปหาคุณ กล้าพูดได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมออกมาเตือนภัยนะครับ เวลาทำอะไรก็ตามระมัดระวังนิดนึงเวลาขับรถใน ช่วงหน้าฝนก็อย่าไปขับเร็วมากนะครับถ้าคนขับเร็วนะโอกาสที่มันจะไม่รอดมีสูงมากเดี๋ยวรู้คันนี้นะ คันนี้ก็โหลดเนี่ยน่าจะโหลดประมาณนี้มั้งนี่น่าจะโหลดประมาณนี้ นะครับและอย่างหนึ่งพวกเนี้ย แล้วดูดอกยางสิครับ ดอกยางตัวนี้นะมันค่อนข้างที่จะ เนี่ยมันไม่ละเอียดนะนั่นนะ กล้องไม่โฟกัสนะ เนี่ยยางมันบางมากดอกมันบางมากแล้วคุณไปขับเกิน limit ของยางมันรับไม่ได้อะแล้วโอกาสที่มันจะรีดน้ำอ่ะมันค่อนข้างน้อยน่าจะเป็นดอกยางที่บางแล้วอ่ะ เปอร์เซ็นต์ของการรีดน้ำอ่ะมันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วคุณยิ่งไปขับแรงยิ่งไปอะไรแบบ ไม่สนใจว่าจะเป็นอะไรของใครมันไม่ได้นะครับ ยิ่งหน้าฝนยิ่งเคยเกิดเคสมาอยู่ก็คือเคสอะไรนะเคสที่ว่ารถหรู ผมจำเคสนั้นไม่ได้แล้วอยู่ดีก็เหินไปชนกับรถอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เสียชีวิต2คนอันนั้นคือข่าว นั้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่เตือนภัยและเป็นอุทาหรณ์มาก คุณก็ไม่จำกันนะครับ ฝากเลยนะครับใครที่จะขับรถใครก็พยายามระมัดระวังนิดนึงผมเองคงยังไม่กล้าขับรถคนอื่นเลย ให้เจ้าของรถเขาขับแล้วเจ้าของรถเขาขับเป็นไงก็ช่างรถเขาปล่อยเขาไปพังก็เรื่องของเขา นะครับซ่อมก็ซ่อมเขาเองนะ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo นะครับสรุปให้แล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นะขับรถคนอื่นก็พยายามระมัดระวังเอา นะครับอย่าไปแซดให้มันเยอะโดยเฉพาะหน้าฝน แซดมากก็ไม่ดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับจะมีสาระความรู้เรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ครับโอเคครับสวัสดีครับ